แฟนคลับหลาย ๆ คนนะคะ ถึงกับต้องขอยื่นใบลางานกันเป็นแถว โดยเฉพาะสาวไทยของพวกเรา เออ บางคนนี่คือหยุดงานเลยนะแม่
ครับ
หยุดเพื่อดู <laughs> ลาได้ลาค่ะ เพราะว่าพระเอกสุดฮอตค่ะจากแดนมังกรนะคะ น้องหลงหรือว่าซ่งเวยหลงค่ะ Gucci brand ambassador จากประเทศจีนนะคะ ได้บินมาที่เมืองไทยค่ะ เพื่อมาร่วมงาน Gucci Central Embassy Story Opening Event ค่ะ ที่ Central Embassy นั่นเอง แล้วก็เมื่อวานนี้จะต้องบอกว่า โอ้ ห้างแตกของจริงทุกคน ตั้งแต่ที่น้องได้ย่างกรายเข้ามา โอ้โห หล่อมากนะคะ เพราะมีแฟนๆ เนี่ยมารอคอยค่ะ มารอคิวกันตั้งแบบแต่เช้าเลยนะจ๊ะ เพื่อเข้าพื้นที่ fan zone ค่ะทุกคนค่ะ เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับหนุ่มคนนี้ และเมื่อน้องได้ปรากฏตัวขึ้นมา คุณขาบอกเลยว่าหล่อมาก หล่อจริง ๆ หล่อเนี้ยแบบลุคท่านประธาน เอ๊ะ นี่ท่านประธานเจ้าของห้างหรือเปล่า เออ เดินเข้ามาแบบ
เดินทางมาเทค
<laughs> หรือว่าน้องหลงเดินทางมา take over เออ take ห้างไม่ไหวมา take ใจพี่ๆไหมจ๊ะ <laughs> น้องหล่อมากแม่เอาจริงๆแม่อยากให้ดูชุดเลยนะคะ
ครับหล่อจริง
ทุกคนค่ะน้องก็มาในชุดสูทสีดำสุดคลาสสิกค่ะ แล้วก็ทับนะคะ เสื้อเชิ้ตสีฟ้า ผูกเนคไทสีไวน์แดงโอ้โห กอดอก มาสมัครงานกับผมไหมนี่ ไปจ้า <laughs> ไปเลยทีเดียวนะ ก็เรียกว่าโดดเด่นสะดุดตามาก ๆ ค่ะ มาจากคอลเลกชัน Gucci La Famiglia ค่ะทุกคน เดินเข้ามานี่เสียงกรี๊ดแบบสนั่นหวั่นไหว โอ้เนาะมีทั้งข้างในข้างนอกค่ะทุกคน แต่ว่าในความที่มีทั้งข้างในข้างนอกอะทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะแม่ โอ้พี่พี่ เอฟ ซี คือแบบนั่งยืนกันเป็นระเบียบเป็นแถวแบบเนาะแล้วก็เยอะมากๆมองเห็นไปแบบโหเป็นใช่ค่ะ เป็นชั้นเลยแล้วก็ทุกคนก็เหมือนเหมือนเหมือนกันหมดเลยก็คือถือกล้องขึ้นมาทุกคนอะภาพก็คือแบบเยอะมากหลายๆคนก็บอกโหเป็นสิบปีที่รอคอยเลยเนาะนะคะสำหรับน้องหลงของเรา โอ้ยหล่อมากหล่อจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งแบบเรียกว่าเป็นถ่ายเซตแฟชั่น
กินเฟรนช์ฟรายไงให้หล่อ
ว้าย <laughs> หล่อเนาะเออที่บอกไปถ่ายแฟชั่นก็เหมือน feel ประมาณเหมือนแบบถ่ายที่ บี ที เอส บ้านเราเนี่ยแหละแม่แต่แฟชั่นดูแบบระดับโลก
ครับ
world class มากๆนะคะ จากท่า pose ของน้องนั่นเองอะและในงานนี้ค่ะ ยังมีทั้งน้องใหม่ดาวิกานะคะ รวมไปถึงน้องกลัฟคณาวุฒิด้วยค่ะ ก็เป็น Gucci brand ambassador ของประเทศไทยที่ได้มาร่วมเฟรมกันก็เรียกว่าโห ทั้งหล่อทั้งสวย ดูดีมากเฟรมนี้แม่ กี่คะแนน
จริง เอาไปเลยสามแสนคะแนน
อ๋อ
คนละหนึ่งแสนคะแนนไปเลย
เนาะเฟรมนี้คือดีต่อใจมาก ๆ ค่ะ อย่างน้องใหม่เองนะคะ ก็สวยสง่าค่ะ มาในชุดเดรสที่เป็นเดรสยาวนะแม่ลายดอกไม้ แล้วคุณดู detail ตรงโอ้โหคอเสื้อ ขึ้นมาเหมือนแบบอ่ะ feel เหมือนอ่าเหมือนแม่มด เอ อ แบบใช่ไหมนะคะ ทุกคนค่ะคือแบบดูเป็นนางพญาอ่ะว่าง่าย ๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ส่วนกระเป๋าเนี่ยก็เป็นสีขาวถือมาแล้วก็เรียบหรูเชียวแหละทุกคน ส่วนน้องกลัฟของเราค่ะ มาแบบเท่ๆอีกแล้วคนนี้ออกงานฉ่ำเหมือนกันน้องกลัฟเนี่ยนอนตอนไหนลูก เออนะคะ ก็ใส่เรียกว่าเป็นแจ็คเก็ตหนังสีดำค่ะ ทับข้างในก็คือเป็นเสื้อสีขาวนั่นเอง แล้วก็ใส่กางเกงยีนเนาะใช่ไหมหล่อๆแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะ ถือกระเป๋าสีดำสุดชิลชิคๆแบบนี้เลยนะจ๊ะของแบรนด์นั่นเอง เป็นไงแม่
หล่อมากแล้วก็โห
หล่อเนาะเฟรมนี้มีแต่คนหล่อ ดีมาก ดีต่อใจไหนแม่ทำท่าสองนิ้วหน่อยแหม อุ้ยสามหล่อเลยอะถ้าแม่ทำอ่ะเอออันไหนแม่เนาะเอ๊ะ
นะ เรา
ไม่ธรรมดา
แต่คนนี้เขาหล่อจริงนะ
เนาะก็เรียกว่าเป็น สาม ตัวท็อปค่ะ เรียกว่าเป็น brand ambassador ของกุชชี่ที่เจอกันทั้งทีก็ต้องถ่ายภาพคู่กันก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเฟรมทองคำที่พวกเราได้เห็นนะคะ ทุกคนค่ะ และนอกจากนี้ค่ะน้องใหม่ไม่ได้มาคนเดียวนะ
ครับ
เขามีคุณซัมมี่ไปด้วยคือมีพี่เต๋อไปด้วยเออพี่เต๋อก็หล่อมากเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงยังมีอีกสองสาวค่ะ น้องก้าวแล้วก็น้องเจนเย่โอ้โห มาแบบสวยแซ่บเลยนะ เอาจริงสองคนนี้ก็คือไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ รวมไปถึงมีน้องต้าอู่แล้วก็น้องออฟโรดด้วยค่ะ ที่มาร่วมงานนะจ๊ะ ซึ่งแต่ละคนก็คือสวยหล่อดูดีมีสไตล์มาก ๆ ในแบบของตัวเองจากคอลเลกชัน Gucci La Famiglia เช่นเดียวกันค่ะ